พออยู่บ้านนี่ก็เป็นอีกแบบเว้ยเดี๋ยวกินนมลูกกินนมมีนมอยู่กล่องนึง แม่อมสีซื้อไว้แน่เลย ไปซุ้มเขียวทองมันแบบ เสียงอิดของบัวฟังน่ารัก เอ็นดูนะ เอ็นดู
ถอย
ทำอะไรก็น่ารักนะครับ บัวบานทำอะไรก็น่ารัก
หมุนมา
บัวครับ อืม ไม่บอกมันต้องไปไหนอ่ะ อยู่ซุ้มก็รู้สึกดีใจแล้ว แล้วทำงานหนักนะลูกนานๆครั้ง ไม่อยากให้บัวไปไหนเลย
หมุนมาหมุน เดิน หมุนมา หมุนมาเร็ว
ไปก็ต้องไปแบบแบบสบายนะ
หมุนมา อ่า
ไปแบบ ลูกชายร้อนนี่โดน
เฮ้ยหมุนมา
อย่าโดน
มามา
อืม ไปดูเจลำอ่ะเดี๋ยวไปดูให้นะครับเจลำแต่เมือกไหลนะ กลัว เป็นสัตว์อยู่นี่ นี่ผมถึงบอกว่าเรา เราก็พูดอะไรไม่ได้บางทีอาจจะท้องอยู่ แต่ก็เมือกไหลไง เลยไม่รู้ว่าเออยังไงกันแน่
ถอย
ได้ครับ ไปหาพายหนุ่มเสก็ได้นะฮะ ต่อไปพายบัวบานนี่ก็ชื่อเสียงกระจรไกล ท้องก็ยังใหญ่อยู่หัว กินหลายบ่
กินกินมือมือ
กินเบิดมือนะ
ต้องกล้วย
ดูอะท้องปุ้งเลย
กินปักบักนัด
อืมทั้งกล้วยทั้งหญ้า
โอ้ย
ทั้งสับปะรดทั้งอ้อย ใช่ไหม ฉีดน้ำนานๆ คลายร้อน
นอนลง นอนลงเร็ว นอนลง ลง
แต่หมอบอกผลเลือดไม่ท้องนะเสือ โอ้เขาเคยเจาะเลือดลำพูนอยู่เหรอ
บอก
ฮะ
บอกนะ
ผมไม่เคยเจาะเลือดลำพูนนะ ท้องเหรอครับ ตะกี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ คุณแม่ตะกี้พูดถึงไพบูลย์หรือเปล่า ดากลูกชายใครอะ ฮะ ดากลูกชายใครอะ ใช่มีคนใน ไม่ไม่ผมอยากรู้ไงผมก็เลยงง ผมไม่เคยเจาะเลือดลำพูนไงผมก็เลยถาม ใช่ไหมผมเคยเจาะไหม เคยเจาะบ่ไม่เคยนอนหัวเนาะ ไม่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 เคยเจาะนะครับ เคยเจาะแต่ไพบูลย์เนาะ สมัยก่อนที่เขาท้องอ่ะหมอว่าท้อง อาจจะนะหมอบอกว่าอาจจะ รอมาสองปีแล้วสามปีแล้ว ยังบ่ท้องเลยพี่น้องเลย อืม บัวครับ ไม่เคยเจาะครับในหลักการแพทย์ก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าช้างจะท้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือหลักการแพทย์ในการตรวจครรภ์ช้างน่ะ ไม่สามารถชี้ว่าช้างท้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่เขาชอบพูด พูดแบบแบบแย่หมอว่าโอ้ย สร้าง ช้างผมหมอบอกท้องมาหกปีแล้วยังไม่ออกเลย เขาก็แซวหมอเล่นๆนะ อืม ถามว่าความชัวร์จะ ห้าสิบห้าสิบนะครับห้าสิบห้าสิบ ถ้าใน เพราะไม่มีงบไงในการทำวิจัยเรื่องช้างเครื่องอัลตราซาวด์ช้างเครื่องอัลตราซาวด์ที่สามารถ ซาวเข้าไปในหนังช้างได้ที่หนาๆเนี่ย ถ้ามีคงจะแพงครับ เพราะคงจะไม่มีใครทำกัน ทำเครื่องหนึ่ง ทำมาก็ไม่คุ้มเลยครับ ทำมาเครื่องหนึ่งตรวจกัน เครื่องหนึ่งตรวจกันเป็นร้อยอ่ะ สมมติที่ศูนย์คดมีก็น่าจะทำแค่เครื่องเดียวนะ น่าจะไม่คุ้ม ไม่เหมือนเครื่องตรวจวัวตรวจควายนะครับ มีหมอเป็นหมื่นเป็นพัน เรียกว่าการตลาดเนาะ ทำมาไม่มีกำไรก็ บริษัทเจ๊งอีกอ่ะแต่ก็ต้องทำ แต่ว่าเครื่องตรวจ ตรวจตรวจวัวก็ใช้กับช้างไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดู ลำพูนให้แป๊บหนึ่ง มีคนบอกอยากดูลำพูน เจมว่าเมือกไหลนะผมก็ไม่ทราบว่า มันไหลจริงไหม แต่เขาว่าเมือกไหลแหละ แต่ก็เจมก็บอกทั้งเมือกไหลทั้งนมใหญ่ จักอะไร อันนี้ก็พูดไม่ถูก จะไปส่องให้ดูไหม ตรงนู้นอะ อืม บ้านสะอาดมาก อ๋อถ้าพูดถึง เจาะเลือดมีแต่เจาะโนเจาะชื่นแล้วก็เจาะบัว ตอนเฮอร์ปี ดูไว้เลยนะครับดูแล้วก็จำไว้ เกิดมาเห็นช้างดูดจิมินี่มีเชือกเดียวในโลก กำลังดูดอย่างอร่อยเลย เนี่ยพอเห็นเราไม่ดูดละ อืมไงเชือกมันไม่เป็นไร มันเข้มเข้มเลยเสีย มันเข้มเข้มเลยเสีย ฮะฮะฮะ เอ๊ะมันต่อมือมาเลย มือจับอะไรมาอี ไอ้หนุ่ม Wi-Fi เดินมาละ เขาถามว่า เมื่อมีใครมาโกหกแม่แม่ว่า ช้างจะดูดแต่นมนะครับ ที่อื่นช้างจะไม่ดูดนะครับ เอาวิดีโอของผมไปยืนยันเขาว่านี่เหรอคุณหมอ หรือผู้รู้ต่างๆช้างดูดอย่างอื่นก็มีนะจ๊ะ ไม่ใช่แค่จะดูดแต่นม ถูกเช้าดีก็ได้หัวมันนี่ ลักทีบังกลางเนี่ย พูดแล้วก็เก๊กหล่อนะยืนเก๊กหล่ออยู่นะ หืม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  จ้ากอีหยัง เดี๋ยวก็เต้นเดี๋ยวก็ไม่เต้น ชื่นมาแล้ว ชื่นมาแล้วชื่นมาแล้ว มาเร็วไวๆ อ้าว สิงก็ไล่อยู่นู่นนะ สิงก็ไล่อยู่นู่นนะ นี่นี่หัวไม่มานั่งนั้น
ไปมีรับไปไปเป็นลูกจอกเลยพวกเรา
เออ ฮึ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  โนหายแล้วครับ เออ อืม แท็กซี่คือได้เพิ่น เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะฮะ